อหมวยกับเมตตานะคะ ที่จะส่งการบ้านเหลือสองท่านนะคะ
ค่ะ น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรู้จิตอาสาทุกท่านค่ะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะหมวยหมายมิ่งพุทธค่ะ เป็นนักศึกษาอริยะปัญญาตรี หลักสูตร7 ปีอยู่ชั้นปีที่3นะคะ สถานะผู้พบพุทธค่ะ จะมาส่งการบ้านเรื่องไปเข้าค่ายรอบนี้แหละค่ะมีสภาวะเยอะอยู่
<laughs>
จะ ส่งทีเดียวเลยไหมคะหรือว่าเอาทีละเรื่องไปก่อน
เอา
ครูรู้ส่งกี่วันนะ
ได้เลยค่ะ
อ่ะค่ะ
<laughs>
ก็เอา
ส่งการบ้านเนี่ย ตอนนี้อาหมวยถามว่าส่งการบ้าน วันไหนบ้างนี่เราจะประมาณเอาว่าถ้าช่วงอยู่ในค่ายส่วนใหญ่ก็จะได้ส่ง
พรุ่ง ค่ะ
เพราะว่าก็จะใช้เวลาช่วงหลังทานข้าวเที่ยงเสร็จนะคะ อาจจะเป็นบ่ายโมงหรือบางวันบ่ายสองอย่างเงี้ย แต่ว่า ถ้าเป็นวันเดินทางก็อาจจะไม่ได้ เพราะว่าวันเดินทางอินเทอร์เน็ตจะไม่ดีแล้วก็อยู่ในช่วงเดินทางนั่นแหละนะคะ
ค่ะ
ก็เลยมีการส่งการบ้านกันอยู่บ่อยๆอยู่ น่าจะเกือบทุกวัน แต่ว่าให้ติดตามดูในห้องอปริหานิยธรรมห้องไลน์นะคะ ว่านัดเวลาไหน หรือถ้าไม่มีก็ถ้าไม่มีว่าวันนี้ มีส่งการบ้านเวลาเท่านั้นเท่านี้ก็คงไม่มีอย่างเงี้ย หรือบางวันก็จะบอกว่าแจ้งว่างดนะคะ มีให้ส่งอยู่ตลอดอยู่ค่ะ อาหมวยมาเข้ามาร่วมส่งได้
ทีนี้หมวยจะลืมทีนี้ก็ได้มิตรดีค่ะอาจุ๋มจิ๋มตามค่ะให้มาเข้า ให้มาส่งกันบ้านหมวยก็บอกเอ๊ะเราจะคุยเรื่องอะไรอ่ะ
เอามีป้าที่แล้วให้พี่จุ๋มจิ๋มตามให้ค่ะ
แต่พอคุยแล้วแต่พอนึกว่าโอ้ยเรื่องก็เยอะแยะเลยเนอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะส่งเรื่อง การทำครัวก่อนค่ะ
ค่ะ
ก็ ใน มี มันก็มีสภาวะที่ว่าเวลาเข้าครัว มันก็จะมีเราก็จะเห็นว่าจะมีผัสสะเยอะ กว่าฐานอื่น แล้วเราก็ได้ทำใจในใจ แล้วก็ได้ล้างทุกข์ ล้างได้มั่งไม่ได้มั่ง แล้วก็ ทีนี้ มันก็จะมีอย่างนี้ค่ะ หมวยก็จะมีหลุด แต่หมวยก็ เจอพี่ท่านหนึ่งอะค่ะท่านก็บอกว่าหั่นแตงนะหั่นอย่างนี้นะอย่างนี้นะเราก็หั่น เราแต่รอบเนี้ยทุกทีก็หมวยก็ ออนะคะหั่นยังไงก็ได้ทีนี้รอบนี้ก็หมวยก็ดูว่าข้างในอ่ะมันไม่หงุดหงิดแต่มันหลุดการกระทำค่ะหมวยก็ยกไปอ่ะเอาไปหั่นเอง โอ้กิเลสมันก็รู้ว่าตัวเองนี่ก็ร้าย แกนี่ร้าย เสร็จแล้วเราก็บอก เราก็บอก พุทธะก็บอกว่า เดี๋ยวเราก็ดูท่านซิ ท่านมีอาการยังไงกับเราหรือเปล่า เสร็จแล้ว ปากมันก็ออกไปนะคะแต่เราก็ดูใจว่าเราแบบไม่หงุดหงิดหรอกแต่มันออกไปเองปากเนี่ยหอกปากมันก็ออกไปเองบอกว่า เดี๋ยว ปากมันก็ว่า อะไรนะเดี๋ยว พอพูดเยอะแล้วก็จะลืม เพราะว่า หลุด อะค่ะ ก็ ปากก็ หลุดออกไปว่าเอาไปหั่นเองแล้วทีนี้ เราก็ยกไปด้วยพร้อมกับยกไปด้วยไปตั้งอีกกับอีกท่านหนึ่งแต่ท่านที่พูดเนี่ยคืออีกท่านหนึ่งแล้วท่านที่ไม่ได้พูดอ่ะ ท่านบอกว่าก็หั่นสวยดีนี่นะ หั่นยังไงก็ได้ มันดีทั้งนั้นแหละ ท่านก็หั่นท่านก็พูดอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ดูว่า พุทธะก็บอกว่า เดี๋ยวเราก็ดูสีหน้าท่านที่เรา หอกปากใส่ท่านซิว่าท่านจะมีอาการอะไรกับเราไหมมีการสีหน้าอะไรกับเราไหมก็เห็นว่าท่านก็ปกติดีแล้วเราก็รู้ว่าอ๋อท่านก็ แสดงว่าท่านก็ สภาวะดีเหมือนกัน รู้จักทำใจในใจดีเหมือนกันค่ะประมาณนี้ค่ะครูรู้ อันนี้จบเรื่องนี้แล้วนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือ ช่วงที่ว่าเราจะไปค่ายอ่ะ ก็มีการติดต่อหาพี่น้องอะค่ะที่ก็ได้เจอพี่น้องที่ว่าจะผ่านบ้านเราไปอย่างเงี้ยเราก็มีการ อาศัยไปด้วยแต่ว่า ทีนี้ ตอนขากลับ <laughs> เราต้องกลับเองก็ท่านก็ไม่ได้กลับทางนั้นเราก็ต้อง เที่ยวหาเดียก็ถามเที่ยวถามคนนู้นถามคนนี้ก่อนเพราะว่าเราจะต้องหาหนทางกลับให้ได้ให้สะดวกที่สุดแล้วก็ไม่รบกวนพี่น้อง มากที่สุดนะคะจนกระทั่ง <coughs> เจอ ท่าน อยู่ราชบุรีค่ะท่านอยู่สวนผึ้งท่านก็บอกว่าเดี๋ยวท่านจะไปรับของที่ราชบุรีที่รถไฟ ก็ชวนหมวยว่า ไปกับท่านไหมแล้วก็ แต่คุณหมวยกว่าจะตกลงไปได้หมวยก็ต้องหาเที่ยวหาอีกเหมือนกัน <laughs> ถามไปถามมา จนกระทั่งก็เลย แน่นอนแล้วว่า มันเวลาที่เราจะกลับอ่ะมันตรงกับเที่ยวที่เรากลับ ทีนี้ พอถึงตอนที่เรา เสียค่ารถไฟ ปรากฏว่า16 บาทเองค่ะถูกแสนถูก แต่มันมีแต่ค่ะ16 บาทแต่ว่านั่งนานนานกลับบ้านถึงทุ่มกว่า แล้วก็ทำใจในใจว่า <coughs> ไม่รีบไม่ร้อน นั่งถูกหน่อยมันก็อย่างนี้แหละราคามันก็อย่างนี้แหละแกก็นั่ง แบบสบายใจไปอย่างนี้แหละไม่ต้องไปทุกข์ใจกับมัน เสร็จแล้ว พอถึงตอนที่ ถึงสถานีที่เราลง ทีนี้ มันก็ต้องเขาทำเป็นแบบทางเดินกลับเนี่ยอ้อมไปอีกข้างเพราะมันมีสองช่องแล้วช่องรถไฟนี่มีสองช่องแล้วเขาก็ทำทาง เดินอ้อมไกลมากแล้วหมวยนี่ก็ หอบสองข้างไหนจะไปไหน โอ้โหแล้วก็เดินไกลแล้วก็เดินโอ้โหตกลงเหลือหมวยคนเดียวอยู่ข้างหลังนอกนั้นก็ไป ไปถึงไหนแล้ว แล้วก็รอลูกชายทำไมมันไม่รีบมารับ ปล่อยให้ปล่อยแล้วเราก็นึกในใจ ไม่เป็นไรหรอกแกก็ใช้วิบากของแกไปนั่งรถถูกแล้วแต่ว่าแกยังมีวิบากอยู่ก็ทำใจอย่างนี้พุทธะก็บอกอย่างนี้นะคะแต่กิเลสมันบอกว่าเราเหนื่อยนะ แล้วบอกแม่ลูกชายแล้วก็บ่นอยู่ในใจลูกชายนี่ไม่ได้เรื่อง <laughs> เลยกิเลสมันก็ไปบ่นลูกชายอีก เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ลูกชาย ก็มารับ <coughs> เป็นไปด้วยดีแล้วก็กลับถึงบ้านเอาทุ่มครึ่งทีนี้ จะเล่าว่าในระหว่างที่ว่า อาท่านที่มารับ ให้ไปขึ้นที่รถไฟนะคะท่านก็พูดคุยดีตลอดทางเลยชวนคุย แล้วแถมยัง คอยดูแลเอาใจใส่อีกบอกว่า เตรียมสตางค์เตรียมบัตรดีๆนะ แล้วก็ เวลาจะนั่งอ่ะดูนะ คนข้างๆอ่ะดูซ้ายดูขวานั่งหามองดูคนดีๆหน่อยเลือกคนดีๆหน่อยว่าท่านเองอ่ะเคยเจอมาเจอคนที่ลักษณะบอกว่าเหมือนไปกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันก็น่ากลัวอยู่ก็บอกหมวยก็โอ้เราก็นึกในใจหมวยแล้วหมวยก็บอกโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วเราก็นึกในใจว่า เราก็ยังมีกุศลดีอยู่เหมือนกัน ที่ว่า ได้เจอคนดีค่ะแล้วก็ ส่วนที่ว่าไม่ดีมันก็คือเราก็มีเจอวิบากบ้างอะไรเนี่ยก็ชดใช้ไปก็ประมาณนี้ค่ะครูลูก เดี๋ยวเล่าแล้วเดี๋ยวจะวกวน แล้วก็จะเล่าว่าตอนไปนี่ก็เจอเพื่อนค่ะ เจออาจุมเจียม ก็ได้ไปคู่ buddy กันโอ้โหสนุกสนานค่ะครูรุ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับอาหมวยนะคะนี่อาหมวยได้ออกจากบ้านไปนี่ก็ดีระดับหนึ่งแล้วนะคะก็คือได้ออกจากสิ่งแวดล้อมเดิม
ค่ะ
ไปได้ไปเรียนรู้ เรื่องต่างๆ ทั้งระหว่างทางด้วยนะคะทั้งระหว่างทางด้วยทั้งในเหตุการณ์ที่เราไปเจอในค่ายนี่ก็เป็นเรื่องที่เราจะได้มาพิจารณาที่ใจเราทุกอย่างเลย ได้เห็น ผู้อื่นพิจารณาที่ใจด้วยได้เห็นว่าโอ้มันไม่ได้อยู่แค่ความคิดนะบางทีมันคิดไม่ทันนะพูดด้วย
อืมอืมใช่
ไปทำเองยกไปด้วย
<chuckles> ใช่ค่ะ
ทั้ง วาจาทั้งการกระทำด้วยนะคะทั้งกายกรรม
ค่ะ ไม่เจ็บเลย
วจีกรรม มันมาจากมโนกรรมนะเราก็ได้เห็นนะถ้าเราตามทันเราจะรู้ว่านี่ครั้งต่อไปเราต้องแบบ รู้ให้ทันกว่านี้ตอนนี้เรายังไม่ทัน นะเวลานั้นยังไม่ทันแต่ไม่มีใครจะมา เดือดร้อนเพราะเรา เพราะว่า ผู้ที่เรา พูดคุยกับท่านก็ดูว่าท่านปกติดีอยู่แปลว่ามันไม่ใช่ผัสสะของท่าน
ค่ะ
แปลว่าเรามีผัสสะแน่ๆ เรามีผัสสะแน่ๆแล้วมันก็ออกไปทางความคิดทางการกระทำทางคำพูดด้วยนะคะ ตรงนี้แหละเราเวลาเรามาทบทวนนี่เราเรียกว่าวิชาสามที่บอกว่าเตวิโชอะค่ะ เตวิโชคือการทวนมาประเมินผล มาประเมินว่าโอ้เมื่อกี้นะบุพเพนิวาสานุสติญาณนี่คือคำว่าระลึกชาติระลึกชาติคือที่ผ่านไปเมื่อกี้นี่แหละโอ้เมื่อกี้ทำสิ่งไม่ควรฮะ โอ้เป็นนะคะเป็นทาสของกิเลสเลยนะเนี่ยหน้ามืดเลยไม่ได้เบรกอะไรเลย คิดแล้วก็พูดแล้วก็ทำตามไปจบกระบวนการเลยออกไปทั้งวาจาทั้งการกระทำใช่ไหมคะ เราก็จะได้คิดว่าโอ้เราเห็นการเคลื่อนมาของกิเลสนะ แล้วมันก็ไม่ได้ถูกสลายไปเลยนะมันเคลื่อนไปจนจบกระบวนการเลย เนี่ยเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยถ้ามันมีมาอีกเนี่ยเราจะสโลว์กว่านี้เราจะช้ากว่านี้ให้มันได้อย่างน้อยก็ไม่ออกไปทางกายดีไหมให้มันอยู่ในระดับถ้ามันอดไม่ได้มีพูดไปนี่ก็รีบหยุดอย่างเงี้ย หรือว่าถ้ามันอยู่ในความคิดแต่ไม่ได้พูดแล้วก็ไม่ได้ทำนี่ยิ่งดีอย่างเงี้ยเราก็จะได้ พัฒนาขึ้นไปแต่ว่ารอบนี้คือมันผ่านไปแล้วแปลว่าเราได้เห็นตัวมันแล้ว ดีแล้วรอบหน้าเนี่ยฐานครัวนี่แหละเป็นฐานบรรลุธรรมของเรานะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
รอบหน้าเนี่ยเพราะว่าอาหารเนี่ยพระพุทธเจ้าก็บอกว่าโภชเนมตัญญุตาเนี่ยอาหารทำให้บรรลุธรรมได้ เพราะครูก็ยืนยันว่าทำเรื่องอาหารนี่แหละมันเริ่มตั้งแต่ปรุงอาหารนั่นแหละนะคะ <chuckles> มันเริ่มตั้งแต่สร้างอาหารหน่อยสร้างอาหารไปทำกสิกรรมมาปรุงอาหารมาประกอบอาหารแล้วก็มารับประทานแล้วก็มาเห็นความติดยึดของเรากับอาหารนั้น ตั้งแต่เคี้ยวทีนี้พอเคี้ยวกลืนเหล่านี้ สัมผัสต่างๆรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆกับอาหารเนี่ยเราปฏิบัติกับอาหารนี่แหละบรรลุธรรมได้นะคะ ต้องปฏิบัติในครัวนี่แหละเราต้องมีหลายคนด้วยค่ะหลายคน
ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะได้เจริญขึ้นนะคะ <chuckles> เจริญขึ้นทุกฝ่ายทุกฝ่ายไม่ใช่แค่เรานะเพื่อนๆก็จะเจริญขึ้นได้ด้วยเหมือนกัน
แล้ว ใช่ใช่
ค่ะทุกคนมาปฏิบัติล้างชอบชัง
ใช่ แล้ว แล้วมัน ค่ะคุณรู้แล้วมันมีขอโอกาสนะคะแล้วมันมีอย่างนี้นะคะบางอารมณ์อ่ะมัน ตัวร้ายมันก็บอกว่า ไม่มาอีกแล้ว <laughs> อย่างนี้ค่ะคุณรู้
อ่า
<laughs> แล้วทีนี้พอเจอดีนะคะ
อืม
พุทธะมันก็บอกว่า เดี๋ยวมาอีก <laughs> ทีนี้เราก็รู้ว่าอ๋อมันมีชอบมีชังอยู่เรายังล้างชอบล้างชังตรงนี้ไม่ได้ค่ะคุณรู้ประมาณ
<chuckles> อืมถ้าตอนชอบมันก็มาอีกก็ได้ใช่ไหม ตอนชังมามันก็ไม่อยากมา
อืม
นี่แหละเราก็จะได้ฝืนกิเลสเราไม่อยากมาก็จะมา
ใช่
อย่างเงี้ย
อืมใช่แล้วก็ขัดใจมัน
ตอนชอบนะมันได้ดั่งใจมันเป็นสุขนะตรงนั้นมันไม่ใช่จุด คือจริงๆมันก็เป็นกิเลสเหมือนกัน
อืม
ตอนชอบเนี่ยมันก็เป็นกิเลสเหมือนกันค่ะมันก็มีอคติเพราะชอบใช่ไหมคะ
อืม อืม
มาก็ดีนะอุ้ยดีดีอะไรแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
พอชังมันก็มีอคติพอชังไม่มาแล้วไม่ได้ดั่งใจ <chuckles> แต่ตอนแรกก็ได้ดั่งใจ ก็อยากมาพอไม่ได้ดั่งใจก็ไม่อยากมาทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นความเจริญขึ้นของเรานะที่เราได้เห็นน่ะ
ค่ะ
หมวยยังได้เห็นว่าโอ้มันมีทั้งตัวตอนชอบนะมันมีสภาวะแบบนี้ตอนชังมันมีสภาวะแบบนี้เราก็ได้ตรวจ แล้วตรวจนี่แหละมาในหมู่กลุ่มก็จะได้เห็นกิเลสได้ชำระกิเลสนะคะ ค่ะอนุโมทนากับอาหมวยค่ะ ทุกค่ะ
ค่ะแล้วจะคุยอีกว่า <coughs> รอบเนี้ยหมวยหลับได้ค่ะ คือ
อืม
เราจะคิดวิธียังไงนะอาท่านนั้นนะคะที่ว่าเราหอกปากใส่ท่านนะ <laughs> ท่านก็แนะนำเราบอกว่าให้กลัวฟ้าอย่างนี้อย่างนี้สิที่หัวทำอย่างนี้อย่างนี้ <coughs> หมวยก็ลองทำดูปรากฏว่าหลับค่ะหลับดี ปรากฏว่าสบายดีรอบนี้สบายดีค่ะครู
อืมดีค่ะดีดี เจริญขึ้นนะคะ เจริญขึ้นอนุโมทนากับอาหมวยค่ะ
ค่ะ ไม่เพลีย เหมือนรอบก่อน
ค่ะ
ๆค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> มาเจอ buddy ด้วยค่ะ ก็เลยยิ่งเบิกบานใหญ่เลยนะคะ
ได้ buddy เบิกบาน
ได้สายฮาเลยนะคะค่ะ
buddy สายฮาค่ะ
<laughs> ค่ะ <laughs> สาธุค่ะ ต่อไปอเมตตาค่ะอเมตตาแล้วก็สมใจนะคะ